มาทำหน้าบ้านเหมือนจานแบเอาไงกันแน่สโน
หึงเหรอ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวมา
พี่แผนดูนี่เขาทำอะไรก็ไม่รู้อะสนองไม่ชอบเลยอะ
โมโหนะกูเนี่ย
ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปยุ่งสิ
มาทำหน้าบ้านเหมือนจานแบ เอาไงกันแน่สโน เอาชายมาโชว์สโนก็มาชิดเธอกำลัง ทำผิดลืมผัว ไอ้ชายคนนี้ มันดีแค่ไหน
ดีทุกอย่างอะ
บอกเขาไป
พี่ไม่ดีตรงไหนเหรอ
ไม่ดีทุกตรงเลย
โอ้โห
แต่ก็ดีดีกว่าลำชัยทุกอย่างอะ
กล้าพูด
ถึงโอกาส
นำชัยเขาหวานนะ
สโหนจึงแกล้งยั่วยุ
จริงปะ ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บอกเขาไป
แม่ทัพมนตรี
ได้ยืน ยืนคู่กันนะเห็นความแตกต่างเลยอะ
ยังไง
แตกต่างตรงไหน
พี่เพชร ดูหน้าตาไงไม่รู้ชอบกันดูพี่อาร์ตน่ารักอะ
โอ้ เดี๋ยวนะ กูละโมโหแล้วเกินหยุดเลยอย่ากรีดอย่ากรีดนะ
สงสัยจะจริงวันนำชัย
ไอ้ชายคนนี้
มาจริงนะ
มีดีแค่ไหน แล้วเป็นอะไรกับหล่อน
ชอบลงไม้ลงมือผู้ชายคนเนี้ย
บอกพี่เสียก่อนดวงดาว หรือว่าใจ ของเจ้ามันรั่ว
พี่แผน
มาลืมนำชัยบุญนาค
ทำไม
ให้เขา มาลาเข้าพวง
เฮ้ย ไหนแล้ว ตัวเขา
พี่จัดการให้ เรื่องพันนี้ยอมได้ที่ไหนแล้ว
ตัวเขา
โอ้โห
โมโหแล้ว
มันเด็กกว่าเรานะนำชัย
ไอ้แผนจังงัง
เอาพี่ลุยสวัสดีครับ
โอ้
อะไร
สวัสดีก็จำรูน
เครื่องรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักบอล
พี่อาร์ต พี่ร้องได้ไงอ่ะโอ้ยเสียงดีดีอ่ะ
หยุดนะโอ้โห
ร้องเป็นจำรูนสิคุณปอเลยแบบไอ้ไส้
บาดตาบาดใจเหลือเกิน
ไอ้แผนจังงังยืนงง น่าใครเป็น กิ๊กมงกิ๊กใหม่ ใครเป็นคู่คอเขาผัวเจ้าเป็นใคร ผัวเธอทำไมด่ามัว
ดูเขา
นำชัยมอง จ้องขมึง
จับคาง
ทำเป็นมาหึงใช่ไหม
เออ
กระชากเลย
อย่าจับคางกูนะ
เท่อะ
ทำไม
เท่อะ
บอกว่าอย่ากรีดไงฮะ
เอา
นำชัยมามองจ้องขมึง นำชัยทำหึงใช่ไหม
ดูเขาดู
เออ
อาจเพิ่งมาจะหึงข้าทำไม อาจก็ไม่ใช่ชายใจชั่ว เหตุการณ์เริ่มก่อย ถอยดีกว่า
อ้าว
ไป
ต้องไปไหน
อยู่ไป พี่ก็กา ก็
กูว่าคิด
โอ้
กลัว
กันแน่
ไม่แผนน่ะ
ไม่กล้า
แพ้ต้องกลัวกู
ไม่กล้ากับนำชัย
ไม่เป็นงั้นล่ะ
เอาเนี่ยเป็นผู้หญิงก็อยู่หน้าพี่เป็นผู้ชายเดี๋ยวตามหลัง
อะไรนะ
พี่นำเห็นเน่
ตอบมีตอบ
หายไป ไป นับเห็นยังไงก็ใช่อย่างนั้น
เดี๋ยวก่อน
ทำไม
เป็นนักตีแบดเก่าหรือเปล่า
เป็นนักบัลเล่ต์
ตบซะแบ็คแฮนด์เลยนะ ยังไง
นับเห็น ยังไงก็ใช่
ยังไงนะ
อย่างนั้น เราเป็นกิ๊กกันมาก่อน
โอ้โหเก๊กด้วย
กิ๊กของเราช่างเราร้อนโอ้ยดูดิติดกันเลยอ่ะ
โอ้โห
สงสัยจะเป็นเนื้อคู่กัน
โมโหมาก กูโมโหเหลือเกิน
แค่
โมโหทำอะไรไม่ได้
สนอง
ไม่ใช่จักรยาน
แกล้งย้อนแกล้งยั่ว จับขาคว้าแขน
ทำไม
พี่แผนขา
โอ้โห ใจกูแทบหลุด
เนี่ยพี่หลงไอ้ตรงลูกคอเนี่ยแหละ
บอกว่าอย่าหิ้วไงอย่าหิ้วไงอย่าหิ้วไง
จับขาคว้าแขนพี่เพชรขา ไม่มี ปัญหาอย่าห่วงไอ้นี่ก็ติดจัง พี่แผนนะหรือ คือผัวหลวง
ทำไม
คนที่ เคยควงนอนคู่ ไอ้ที่ ยืนมองนะของใหม่เก็บเป็น อะไรสำรอง
นี่
โอ้โห
บอกเลย
พี่แผนสิหนิงตัวจริงของน้อง ไม่มีบอกพร่องพูดพลัว คืนนี้ที่ยังผัวน้องไม่อยู่ จะเปิดประตูคอยตวง
โอ้โหกล้าแท้ๆ
พี่ไม่ดีตรงไหน
ไม่ดีทุกตรง
ไม่ดีทุกตรงด้วย
ไม่รักก็บอกกันดีๆก็ได้ ไม่น่ามาทำกันแบบนี้เลย ผู้หญิงอย่างเธอ คิดว่าจะดี จะเด่น ฉันรักเธอแบบสุดหัวใจ แต่สุดท้าย สิ่งที่เธอตอบโต้กลับมา คือเธอมีผู้ชายคนใหม่อย่างนั้นเหรอสนม ไม่เป็นไร แม่ คอยที่ชักนำหญิงดีๆมาให้ ที่ดี มีฐานะสมกับฉันที่เป็นแม่ทัพ แต่ใจของฉันไม่เคยที่จะเรียกหาผู้หญิงคนนั้น เพราะใจของไอ้มนตรีมันคือรักเธอคนเดียว แต่เธอก็ทำความรักมันพังลง ไม่เป็นไร หน้าตาที่หล่อเหลาอย่างเราเนี่ย ไปหาสาวนครนายกก็ได้
อืม
ไปหาสาวสิงห์บุรีก็มี
ไม่มีใครเขามองหรอก
ถูกต้อง มีคนชอบมันคนหนึ่ง
ใคร
นั่นไงใส่แว่นนั่งอยู่นั่นเงี้ยว
จำไว้ด้วยนะฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอ แล้วก็วันนี้ฉันไม่เคยเกลียดใครเท่าเธอ เราอย่าได้เจอได้เจอกันอีก เราจบกันระหว่างความรักความสัมผัสที่มีให้กันต่อกัน จบกัน
มันโมโหจริงๆนะน่ะ โมโห
อย่า
อย่ามายุ่งกับมันเขากำลังโมโห โมโหมากด้วยลักษณะเนี้ย
อย่านะ อย่าให้รู้นะไปก่อนละ
กูนึกแล้วมึงต้องเล่น
กลายเป็นโจ๊กเลย
กูนึกแล้วมึงต้องเล่น
บ้าไง
เอาซะหน่อย
แล้วตบเขาไม่ได้ทำยังไง
โมโหเหลือเกินตั้งแต่ฉากแรกแล้วโอ้ยงูอย่างนี้
เอา เอาธรรมดาทำไมเหรอ
เอ้ยอย่าแหยงอย่าแหยง
เอาธรรมชาติของเขา
จับเนื้อต้องตัวไม่ได้ สวยตายนะรูปเนี้ย
อ้าวไม่สวยจะมาติดเหรอ
สวยเหลือเกินทำตัวจริงไหมล่ะ
เอาที่ที่โอ้ทำตัวไม่ได้ตบลูกตรงนั้นนะนะเอามือจะตบเดี๋ยวตบมาพลาดเอานาทีนึงโอ้มันตบทำอะไรไม่ได้ทำอะไรฉากเลยมันบ้า
นี่